คุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ผ่านมากว่าเกือบ สอง สัปดาห์เต็มแล้วนะคะสำหรับสถานการณ์แนวชายแดนที่ยังคงมีการปะทะกันอยู่ ซึ่งสถานการณ์นี้นะคะ ก็ต้องมาย้อนดูว่าในฝั่งไทยเองนะคะ มีการปรับเปลี่ยนยุทธการจากครั้งที่แล้วนะคะ มาสู่ครั้งนี้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะท่าทีเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้ว ก็ทำให้หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยเช่นกันค่ะสำหรับคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะ ก่อนหน้านี้เองก็มีกระแสที่ตกลงไปนะคะ ภายหลังจากที่ฝั่งภูมิใจไทยเองต้องสำลักน้ำจากเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดของภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ค่ะ ซึ่งล้วนเป็นฐานเสียงของพรรคภูมิใจไทยทำให้กระแสของรัฐบาลนั้นตกลงไป แต่เมื่อสถานการณ์ชายแดนมาปั๊บก็ทำให้รัฐบาลสามารถที่จะพอตั้งหลักได้ และก็สามารถจับทางได้ว่าจะต้องมีท่าทีต่อเหตุการณ์อย่างไร คุณอนุทินเองก็ให้อำนาจกับกองทัพในการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างด้วยตัวเอง แต่ในทางกลับกันในฝั่งกองทัพเขาก็มองว่าคุณอนุทินจะมาโยนให้กองทัพตัดสินใจฝ่ายเดียวในหลาย ๆ เรื่องก็ไม่ได้ เพราะหลายอย่างก็จะต้องเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย และมีการมองกันไปอีกด้วยซ้ำว่าเมื่อเหตุการณ์จบลงไปแล้วในอนาคตหน่วยงานอื่น ๆ ก็จะไม่ตกเป็นเป้ามากเท่ากับกองทัพ หากในกรณีที่มีเหตุการณ์หรือผลพวงที่ยังคงเป็นผลตกค้างอยู่นั่นเอง ดังนั้นกองทัพก็จะต้องให้รัฐบาลนั้นเข้ามาร่วมรับผิดชอบด้วยหนึ่งในนั้นคือการที่ครม.ต้องมีการอนุมัติสิ่งต่างๆขึ้นมา แล้วก็มีการเปิดทางข้อกฎหมายต่างๆขึ้นมา เพื่อรองรับการปฏิบัติการทางทหารในหลายๆเรื่อง และป้องกันการถูกฟ้องในอนาคตในส่วนของกองทัพด้วยนั่นเอง อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ปะทะแนวชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางการเมืองของไทย ภายหลังจากที่คุณอนุทินทำการยุบสภา จึงเกิดคำถามขึ้นว่าในสภาวะที่บ้านเมืองกำลังเกิดภัยแบบนี้ทำไมคุณอนุทินถึงเลือกยุบสภา ในทางการเมืองก็มีการตีความว่าคุณอนุทินเองกำลังชิงจังหวะในการได้เปรียบทางการเมืองด้วยกระแสชาตินิยม ด้วยกระแสฝั่งอนุรักษ์นิยม ก็ทำให้คุณอนุทินชิงจังหวะนี้ แต่คุณอนุทินก็มองว่าเรื่องดังกล่าวนี้ขออย่ามองโลกในแง่ร้าย และตนเองนั้นใจไม่ถึงพอที่จะเอาอธิปไตยของบ้านเมือง หรือเอาชีวิตของประชาชนและทหารมาแลกเพื่อคะแนนเสียงของตัวเอง หากมองแบบนี้ก็จะมองไม่ถูกต้องนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณอนุทินได้ออกมาชี้แจง และตอบโต้ข้อกล่าวหาที่ถูกตั้งขึ้นมา แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะเห็นเค้าโครงในเวลานี้ก็คือ ในฝั่งรัฐบาลเองก็พอมีเค้าโครงหรือแนวทางที่ชัดเจนในระดับหนึ่งเพื่อเป็นโรดแมพหรือเป็นกรอบให้กับกองทัพในการที่จะต้องวางภารกิจทางทหารให้สอดรับกับโรดแมพหรือแนวทางของรัฐบาล ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะเห็นการเดินไปด้วยกันของสองส่วนนั่นก็คือกองทัพกับกระทรวงการต่างประเทศ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาสองมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาก็กำลังชิงไหวชิงพริบหรือชิงเหลี่ยมกับไทย โดยเฉพาะการที่รูบิโอรัฐมนตรีการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ได้ติดต่อมายังคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีการต่างประเทศของไทยรวมทั้งหวังอี้ที่เป็นรัฐมนตรีการต่างประเทศของจีนก็ได้ทำการส่งทูตพิเศษที่ชื่อว่าเติ้งชีจุนมาทำการเจรจากับฝ่ายไทยและทางฝั่งกัมพูชาโดยจีนก็หวังเป็นสะพานเชื่อมให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคนี้เกิดขึ้นนั่นเองหากย้อนประวัติของเติ้งชีจุนก็จะพบว่าเคยเป็นทูตอาเซียนมาก่อนแล้วก็เป็นสายตรงของหวังอี้รัฐมนตรีการต่างประเทศจีนคนปัจจุบันแต่ท่าทีของไทยเองก็มีการรายงานว่าไทยต้องการให้เรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นเป็นเรื่องทวิภาคีของสองประเทศเท่านั้นดังนั้นการวางตัวของไทยต่อสองมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาก็จะต้องวางตัวอย่างเป็นกลางไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่งอย่างชัดเจนทำให้ไทยย้ำถึงสามเงื่อนไขที่ยื่นคำขาดกับทางฝั่งกัมพูชาหากจะอยากหยุดยิงคือหนึ่งกัมพูชาต้องประกาศหยุดยิงก่อนเพราะเป็นผู้ที่รุกรานไทยก่อน สอง กัมพูชาจะต้องไม่ก่อความรุนแรงซ้ำอีกและสามกัมพูชาจะต้องร่วมมืออย่างจริงจังในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแน่นอนว่าสิ่งที่จะนำไทยและกัมพูชากลับมาบนเวทีเดียวกันอีกครั้งหนึ่งก็ถูกจับตาวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ในเวทีรัฐมนตรีการต่างประเทศอาเซียนที่ประเทศมาเลเซียด้วยนั่นเองทั้งนี้ตามที่กล่าวมาถือเป็นการทูตที่เป็นทางการแต่อย่างไรก็ตามต้องจับตาดูว่าระหว่างไทยกับกัมพูชาและมหาอำนาจมีการทูตที่ไม่เป็นทางการคู่ขนานไปด้วยหรือไม่นั่นเองสำหรับปฏิบัติการทางการทหารในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งฝั่งรัฐบาลและฝั่งกองทัพเองก็ถือว่าเป็นเนื้อเดียวกันอย่างมากฝั่งรัฐบาลเองก็ไฟเขียวให้กองทัพดำเนินการในสิ่งต่างๆสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการขยายวงมากกว่าครั้งแรกก็คือการเปิดแนวรบตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีไปจนถึงจังหวัดตราดรวมถึงในพื้นที่น่านน้ำอ่าวไทยด้วยภายหลังจากที่กองทัพเรือได้ทำการยิงฐานยิงของทางฝั่งกัมพูชาที่อยู่บริเวณเกาะยอนในจังหวัดเกาะกงด้วยนั่นเองเพราะมีรัศมีการยิงมาถึงพื้นที่บ้านหาดเล็กจังหวัดตราดรวมทั้งปฏิบัติการในอ่าวไทยเองที่ทางฝ่ายของไทยก็ได้มีการออกคำสั่งในการควบคุมเรือของสัญชาติไทยหรือเรือที่ชักธงไทยว่าจะต้องห้ามลำเลียงน้ำมันและยุทธภัณฑ์ไปยังประเทศกัมพูชาอีกปรากฏการณ์ที่สำคัญก็คือปฏิบัติการทหารในครั้งนี้นะคะทางฝั่งไทยเองนะคะก็ได้ยิงไปยังบริเวณปราสาทตาควายนะคะภายหลังจากที่ฝ่ายไทยได้พิสูจน์ทราบและมีหลักฐานเป็นรูปถ่ายยืนยันจำนวนมากว่ากัมพูชาใช้โบราณสถานหรือปราสาทตาควายนะคะเป็นที่ตั้งทางทหารแน่นอนว่าก็ผิดกฎระหว่างประเทศนะคะนั่นก็คืออนุสัญญากรุงเฮกนะคะที่ห้ามใช้อาวุธต่อโบราณสถานนะคะซึ่งบริเวณพื้นที่ดังกล่าวก็จะต้องได้รับการคุ้มครองแล้วก็ห้ามโจมตีหรือทำให้เกิดความเสียหายค่ะในส่วนของพื้นที่เขาพระวิหารนะคะทางฝั่งไทยเองก็ได้มีการโจมตีเครนนะคะซึ่งก็เป็นเครนขนาดใหญ่แล้วก็ตรวจพบว่า มีการติดตั้งแอนติโดรนบนนั้นนะคะก็ได้ทำการทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางกองทัพบกนะคะก็ได้มีการตรวจสอบนะคะว่าบริเวณโดยรอบของปราสาทพระวิหารนะคะก็ถูกแปลงสภาพเป็นฐานทางทหารนะคะไม่ว่าจะมีการตั้งฐานปืนใหญ่หรือตั้งบังเกอร์หรือองค์ประกอบต่างๆเรียกได้ว่าบริเวณโดยรอบของเขาพระวิหารทั้งหมดนะคะกลายเป็นฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองจากปฏิบัติการครั้งแรกมาจนถึงครั้งที่สองนี้นะคะกองทัพบกก็มีบิ๊กปูพลเอกพนาคลาปลอดทุกข์เป็นผู้บัญชาการทหารบกซึ่งนับจากครั้งแรกมาจนถึงครั้งนี้นะคะบิ๊กปูเองก็ได้มอบหมายให้กับเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารยี่สิบหกนะคะทำการออกมาชี้แจงตอบข้อซักถามต่างๆหรือออกสื่อแทนมาโดยตลอดซึ่งในครั้งแรกนะคะพลเอกพนาเองก็ได้ให้พลโทบุญสินพาดกลางนะคะขนาดเป็นแม่ทัพภาคที่สองทำหน้าที่ในการออกสื่ออะไรต่างๆเพื่อชี้แจงสิ่งต่างๆมาในครั้งนี้นะคะแม่ทัพคนปัจจุบันนั่นก็คือพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันซึ่งก็มีบุคลิกที่นิ่งนะคะและก็ไม่ค่อยนิยมออกสื่อมากเท่าใดนักแต่พลโทวีรยุทธ์นะคะก็ถือว่าเป็นนายทหารที่วางแผนระบบการรบมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะและพลโทวีรยุทธ์เองก็เติบโตมาจากในพื้นที่อีสานตอนล่างมาตั้งแต่เป็นนายทหารแล้วด้วยนั่นเองจึงทำให้รู้จักพื้นที่ทั้งหมดด้วยแต่ในขณะนี้นะคะก็มีการ on focus ไปที่เสปูด้วงนะคะหรือพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบกเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารยี่สิบหกกับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะภายหลังจากที่พลเอกชัยพฤกษ์นะคะได้ออกมาพูดเป้าหมายของกองทัพบกนะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะโดยประกาศว่าจะต้องทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางทหารไปอีกนานเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเราจึงเป็นคำถามขึ้นว่าความสิ้นสภาพของกัมพูชาที่กองทัพบกหมายถึงนี้คืออะไรซึ่งก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ากองทัพบกเองต้องการจะทำลายขีดความสามารถของกัมพูชาในเรื่องของการทางทหารเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นภัยคุกคามได้อีกซึ่งก็จะเห็นปฏิบัติการครั้งนี้ว่ากองทัพทุกเหล่าทัพปฏิบัติการกับกัมพูชาหนักกว่าครั้งที่แล้วด้วยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในพื้นที่ตอนลึกมากขึ้นของทางฝั่งกัมพูชาเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่ส่งผลต่อทางการทหารไม่ว่าจะเป็นถนนหรือสะพานที่จะนำมาสู่การเติมกำลังกับฝั่งกัมพูชาได้ไม่ว่าจะเป็นโรงเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์สัมภวุธต่างๆสิ่งที่น่าสนใจก็คือครั้งนี้นะคะเราตรวจสอบพบกัมพูชาดัดแปลงอาคารกาสิโนเดิมและฐานสแกมเมอร์นะคะมาใช้เป็นที่ตั้งทางทหารซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะกองทัพเองรู้เรื่องนี้มาแล้วตั้งแต่เมื่อครั้งปฏิบัติการครั้งแรกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ด้วยภาพของตึกกาสิโนด้วยภาพของตึกสแกมเมอร์เนี่ยมีความเป็นพลเรือนก็จะต้องทำให้กองทัพเองพิสูจน์ให้ได้อย่างชัดเจนว่า ที่เนี่ยที่เป็นที่ตั้งบริเวณนี้มีการนำอาวุธไปเก็บเอาไว้แล้วก็มีการดัดแปลงเป็นที่ตั้งฐานทหารมีการดัดแปลงใช้เป็นฐานปฏิบัติการโดรนหรือเป็นกองบัญชาการซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเราก็จะเห็นชัดว่าทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศก็พุ่งเป้าไปยังที่ได้มีการใช้มาตรการทางการข่าวจนพิสูจน์ทราบได้ชัดเจนว่ามีการดัดแปลงอาคารดังกล่าวนั้นมาใช้เป็นปฏิบัติการทางทหารในส่วนของกองทัพเรือนะคะก็มีอยู่หนึ่งอาคารก็คือบริเวณทมอดานะคะจังหวัดตราดซึ่งก็ตรวจสอบเพราะว่าเป็นอาคารที่สร้างล้ำมายังเขตแดนของไทยด้วยแล้วก็มีการดัดแปลงใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารด้วยนั่นเองทำให้ก็ต้องมีการทำลายอาคารดังกล่าวเกิดขึ้นในส่วนกองทัพเรือนะก็ได้ใช้จรวดโทนะคะในการทำลายไปแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้อาคารล้มคลื่นมาทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็ทำให้อาคารนั้นปรักหักพังตรงกลางไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้นั่นเองค่ะไทยเองนะคะไม่ได้ทำการต่อสู้เพียงกับทหารกัมพูชานะคะแต่กำลังต่อสู้กับขบวนการสแกมเมอร์ด้วยซึ่งขบวนการสแกมเมอร์เนี่ยนะคะก็ทำการหลอกลวงคนทั่วโลกด้วยนั่นเองและหลายประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนะคะก็ได้รับผลกระทบจากฐานสแกมเมอร์ดังกล่าวเกิดขึ้นมาด้วยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้นะคะก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้หลิวจงอี้นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของประเทศจีนนะคะเดินทางมาประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาด้วยนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ทางฝั่งจังหวัดเมียวดีหรือ เค เค Park ของเมียนมานะคะก็กำลังมีปฏิบัติการการกวาดล้างฐานสแกมเมอร์ในฝั่งนู้นด้วยนั่นเองและก็มีการที่จะย้ายจากทางฝั่ง เค เค Park เมียวดีเนี่ยค่ะผ่านไทยมาเพื่อมายังทางฝั่งกัมพูชาด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่ของไทยเองนะคะก็สามารถจับกุมชาวจีนแล้วก็ชาวประเทศอื่นๆนะที่มากับขบวนการนี้บริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้ด้วยนั่นเองค่ะย้อนกลับมาที่ประวัติของพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์นะคะในฐานะเสคู่ใจพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ซึ่งทั้งคู่ก็ชื่อเล่นปูเหมือนกันนะคะก็จะมีการเรียกในกองทัพบกว่าปูด้วงหรือพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์โดยการนำนามสกุลมาใส่บริเวณชื่อเล่นด้วยนั่นเองค่ะในส่วนของพลเอกพนานั้นก็จะเรียกว่าปูพนานะคะนี่ก็จะเป็นมีการเรียกภายในกองทัพบกเกิดขึ้นมาซึ่งก็มีความใกล้ชิดกันระหว่างทั้งสองท่านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพลเอกพนากับพลเอกชัยพฤกษ์นะคะสำหรับพลเอกชัยพฤกษ์นะคะเติบโตมาจากกรมยุทธการทหารบกถือเป็นคลังสมองของกองทัพในการวางแผนและวางยุทธการต่างๆที่เป็นขั้นตอนต่างๆซึ่งหลายอย่างก็เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายที่จะต้องมาดูยุทธวิธีทางกองทัพด้วยรวมทั้งการบริหารจัดการด้านงบประมาณนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมีรายงานถึงตัวเลขงบประมาณนะคะที่เราใช้ในปฏิบัติการทางทหารนับตั้งแต่การปะทะครั้งแรกในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและมาถึงปัจจุบันนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทค่ะสุดท้ายนี้นะคะเป้าหมายสำคัญของกองทัพบกนะคะโดยเฉพาะจากพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.นะคะที่ได้ย้ำไว้ก็คือทางฝั่งทหารของไทยนะคะจะต้องทำการสถาปนาแนวชายแดนให้ได้โดยยึดจากแนวเส้นปฏิบัติการของกองทัพนั่นเองค่ะรวมทั้งสถานการณ์ในขณะนี้นะคะจากแนวชายแดนทั้งหมดนั้นก็มีหลายพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเข้าควบคุมได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายพื้นที่ก็อยู่ในระหว่างตรึงกำลัง ในการรักษาแนวอยู่ หลายพื้นที่ก็ยังคงมีเหตุการณ์ปะทะอยู่ด้วยนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามพื้นที่ที่ถูก on focus ในขณะนี้ นั่นก็คือพื้นที่เนิน สามห้าศูนย์ ที่อยู่บริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ รวมทั้งสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่ต้องจับตานั่นก็คือการประชุมรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ว่าสุดท้ายแล้วในเวทีระหว่างประเทศนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ
Spacebar Podcast.